ชมไปดูแลเรื่องของราคาผลไม้นะคะ โดยเฉพาะทางภาคใต้ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงปลายฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะโดยนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ไปเยี่ยมชมการดำเนินงานธุรกิจห้องเย็นค่ะ พร้อมสั่งการให้ใช้วิธีการแช่แข็งผลไม้ในห้องเย็น แล้วก็การแปรรูปมาเป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหาผลผลิตล้นตลาดค่ะ นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เยี่ยมชมกระบวนการแช่แข็งผลไม้ของบริษัทห้องเย็นโชติวัฒน์หาดใหญ่จำกัดมหาชน อยู่ที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาค่ะ โดยใช้วิธีแช่แข็งทุเรียน หรือว่า frozen ทุเรียนนะคะ ให้รักษาคุณภาพแล้วก็เพิ่มมูลค่า ก่อนส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ โดยขณะนี้ค่ะบริษัทก็ได้รับซื้อทุเรียนแล้วกว่า ห้าพัน ตัน ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการรองรับช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากซึ่งการใช้ห้องเย็นแล้วก็การแปรรูปผลไม้จะเป็นโมเดลสำคัญค่ะในการแก้ไขปัญหาผลผลิตล้นตลาด ช่วยยกระดับราคาสินค้าให้กับเกษตรกร ขณะที่ผู้ประกอบการก็สามารถนำไปแปรรูปเพื่อการส่งออก เพิ่มโอกาสทางการตลาด ขณะเดียวกันค่ะกระทรวงพาณิชย์ก็เดินหน้านะคะนโยบายลดต้นทุนการผลิต ทั้งโครงการธงเขียว ปุ๋ย แล้วก็ยารักษาพืช พร้อมกับเชิญชวนประชาชนค่ะร่วมกันอุดหนุนสินค้าไทย เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากให้แข็งแรงด้วยค่ะ
เราจะได้เห็นถึงความพยายามของผู้ประกอบการขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งใช้ห้องเย็นเนี่ย นำมาลักษณะมา frozen ทุเรียนนะฮะซึ่งผมคิดว่านี่คือมีความสำคัญนะเพราะว่า บางทีเนี่ยช่วงช่วงปลายๆเนี่ยเราเห็นทุเรียนราคามันตกใช่ไหม ทีนี้เขาก็สามารถระดมหา supply มาเพื่อเข้าห้องเย็นเขาแต่ซึ่ง เป็นหมื่นตันนะเป็นหมื่นตันนะตอนนี้ก็ทำไปประมาณสักห้าพันละซึ่งคาดว่าจะสิ้นสุดการดำเนินการของบริษัทประมาณสัก กันยากลางกันยานะอันนี้ก็คือทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ปลูกทุเรียนเนี่ยสามารถยกระดับราคาให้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 ดีขึ้นได้
โดยปีนี้นะคะบริษัทห้องเย็นโชติวัฒน์หาดใหญ่ก็ตั้งเป้าค่ะรับซื้อทุเรียนคุณภาพ จากพี่น้องเกษตรกรกว่า ห้าพัน ตัน ในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท โดยกระจายผลผลิตค่ะจากแหล่งปลูกสำคัญไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรี อุตรดิตถ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี พัทลุง นครศรีธรรมราช แล้วก็พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการแช่แข็งตามมาตรฐานสากล ก่อนจะจัดส่งสู่ตลาดทั่วโลก โดยตลาดหลักๆก็คือประเทศจีนค่ะรวมทั้งมีการลงทุนวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปใหม่ๆ อย่างเช่นไอศครีม ขนมพร้อมทาน แล้วก็พิซซ่าหน้าทุเรียน เพื่อต่อยอดสินค้าไทยสู่ผู้บริโภคต่างประเทศ